ชนะดาชนะสกุลนิยมนายกอบตเที่ยงแท้ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ นะครับสจ รวมทั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอสรรคบุรีนะครับ ครับชุดนี้ชื่อว่าชุดของดีถิ่นวีรชนคนกล้า และการแสดงในชุดของดีสีเมืองสรร
นี้ก็บอกแล้ว เออวันนี้เขาพิธีเปิด
ครับก็มีของที่ระลึกครับมามอบแด่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทด้วย นำโดยท่านประธานอาวุโสปัญชิกาโตแก้วนะครับ รักษาการนายอำเภอสรรคบุรี ท่านนายกชนะดาชนะสกุลนิยมนายกอบตเที่ยงแท้ เป็นตัวแทนมอบแต่ถ้าสรรคบุรีก็ต้องน้ำตาลห้วยกรดนะครับน้ำตาลตะโนดแท้ๆนะครับ